สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ออกมาใช่ ขอให้ออกมาตรง ขอให้ออกมาเป็นเรื่องราวของคุณนะ มันเป็นไพ่เล่าเรื่องแบบแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินใจในความสัมพันธ์ของตัวเอง ดูเป็นแนวทางนะคะ มานึกถึงเขาดีๆ เด็กถือถ้วยล่วงมาอีกฝั่งนึง เดี๋ยวแม่หมออ่านต่อเลยนะ เด็กถือถ้วยลงในฝั่งของเขา คนคนนี้ วันนี้แม่หมอรับรู้ได้ถึงความรู้สึกเซนซิทีฟในตัวเขา เขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาคิดเยอะ แต่แม่หมอไม่รู้หรอกนะ ว่าเรื่องอะไรที่เขาคิดเยอะในช่วงเวลานี้นะคะ แต่มันเป็นในลักษณะของการคิดที่เหมือนกับใจเขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากจะ take action กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ กับสิ่งที่เขาคิดอยู่ เดี๋ยวดูไพ่ขยายต่อไปนะคะ นี่เมื่อกี้ที่ร่วงลงมาเมื่อกี้ The High Priestess คนคนนี้เหมือนกับว่า เหมือนเขาไปได้รับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างนะ มันอาจจะเป็นในลักษณะของการที่ว่าเขาอาจจะรู้ด้วยการที่เหมือนกับเขาสื่อกับเพื่อนทางจิตก็ได้ คือคนที่มีความคิดตรงกันลักษณะเหมือนกับมันจูนกันได้ เขาอาจจะรู้ว่าเพื่อนกำลังคิดจะทำอะไร หรือเขาอาจจะคิดว่าเพื่อนรู้ทันเขาแล้วไหม ในกระบวนการความคิดของเขา อีกความหมายหนึ่งที่อาจจะเป็นได้ ก็จะเป็นในลักษณะของการที่ว่า คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาเหมือนเขารับรู้อะว่าเพื่อนไปรู้ทันอะไรบางอย่างในสิ่งที่เขากำลังคิด เหมือนเพื่อนน่ะไปรับรู้อะไรบางอย่างในสิ่งที่เขากำลังคิดเพื่อนนึกออกเปล่าคือคุณสองคนอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว แต่เหมือนกับเซนส์ของเขามันบอกนะว่า เฮ้ย ไอ้สิ่งที่เขากำลังคิดอยู่อะ คือคุณกำลังรู้ทันเขาอยู่นะ อะไรแบบเนี้ย คุณไปรู้ทันอะไรเขาเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูซิคุณรู้ทันอะไรเขาเหรอ The World เกิดขึ้นในฝั่งของเพื่อน อันนี้ไพ่ประจำตัวเพื่อนนะคะ ในวันนี้คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขารู้สึกได้เลยว่า เขาอยากได้พลังงานแบบคุณน่ะค่ะ ให้ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ เนี่ยราชินีไม้เท้านี่คือไพ่ประจำตัวเพื่อนวันนี้นะ เขาคิดถึงคนที่มีเสน่ห์กับเขามากๆในอดีต และถามว่าเวลานี้ไม่มีเสน่ห์หรอไม่ใช่ เขาก็แอบมองคุณอยู่นะในพื้นที่ของเขา เขารู้ค่ะว่าคุณมีเสน่ห์ แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาก็รู้ด้วยมีคนเข้าหาคุณเยอะ เพราะฉะนั้นยิ่งส่อง ยิ่งดูเขายิ่งอ่อนไหว เขายิ่งเซนซิทีฟเขายิ่งค่อนข้างจะคิดมาก มันเลยเป็นในลักษณะที่ว่าสิ่งที่เขาเตรียมการนั่นน่ะจะเป็นในเรื่องของการที่คิดอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณไหมนะ อยากจะกลับมาทวงคุณคืนไหมแบบนั้น เพราะว่า มันเป็นไพ่ของเด็กที่ เหมือนไปเห็นอะไรบางอย่างมาแล้วคือสิ่งนั้นน่ะมันกระตุ้นความรู้สึกของเขาอะค่ะเขารู้สึกแรงกับสิ่งนั้นน่ะ ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวซึ่งมันเป็นเรื่องของเพื่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคุณน่ะมีเสน่ห์กับเขานะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็มีเสน่ห์กับทุกๆคนด้วยคุณน่ะทำอะไรทำจริงทำจังในทุกๆเรื่องเป็นคนเด็ดขาดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าในอดีตเขามีปัญหาอะไรอะคุณไม่เคยที่จะละเลยเขาเลยนะคุณจะเป็นคนแรกๆเลยที่อยู่ในชะตาชีวิตของเขาอะนะแต่ตอนนี้คุณตั้งดาบแล้วนั่นหมายถึงว่า ในอดีตแหละคุณอาจจะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในใจในทุกๆส่วนแต่เวลาเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณตั้งการ์ดรอแล้วอะมันเป็นในลักษณะว่าคุณชัดเจนมากกับการตัดสินใจครั้งนี้คุณมีความรู้สึกว่า เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณไหมอย่างเงี้ยเพราะพลังงานของเขาเป็นพลังงานแบบเด็กอะค่ะแต่พลังงานของคุณมันเป็นราชาราชินีเห็นไหมเป็น The World คือพลังงานคุณสูงกว่าเขา คุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่กับเขาด้วยถึงหรือถ้าเกิดคุณอยู่ในอายุไล่เลี่ยกันก็ต้องบอกว่าความคิดของคุณนั้นความคิดของคุณเป็นผู้ใหญ่เกินตัวเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาอะไรแบบนี้และเป็นคนที่มองอะไรขาดเพราะเนื่องจากว่าเป็นพลังงานของคนที่เป็นนักบริหาร ปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำงานอย่างนี้แล้วเนี่ยมักจะมองอะไรที่มันกว้างกว้างมากกว่ามองในระนาบเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีความที่ไม่แน่ไม่นอนไม่คงทนในความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่าในอดีตมาๆหายๆแบบนั้นแล้วคุณไม่เห็นถึงพลังงานแห่งการจริงจังหรือการปรับตัวอะไรกับเขาไหมอะไรเงี้ยหรืออาจจะรู้สึกว่า ไม่มีอะไรดีขึ้นหรือเปล่ามันก็เลยเหมือนกับห่างกันไปหรือเปล่าในเวลานี้นะคะแต่เขาอะคิดถึงคุณจังเลยนะวันเนี้ยเขาค่อนข้างคิดเรื่องของคุณเยอะมากค่ะ เป็นไพ่แห่งความคิดที่ขึ้นมาชัดเจนแล้วก็คิดถึง คนที่อุดมสมบูรณ์พร้อมในความรู้สึกของเขานั่นเองนะ ฉะนั้นใดๆก็ตามที่เขาคิดความหมายก็คือเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งอยากจะมา ชนะใจคุณอีกครั้งอะถ้าเกิดว่าเขาทำได้นะ นั่นน่ะคือสิ่งที่เขาอยากทำที่สุดอยากชนะใจคุณอยากได้คุณกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งเนี่ยแล้วก็มาเจ็บปวดเขาคิดมากค่ะทุกครั้งที่เขามองในเรื่องราวของคุณน่ะมันเต็มไปด้วยเก้าดาบคือความเจ็บปวดเขาอาจจะเอาเรื่องของคุณมาเครียดมาคิดมากยิ่งโดยเฉพาะยิ่งดึกยิ่งเครียดเพราะช่วงเวลากลางคืนเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเขาเองไหมอะไรแบบนี้ความเครียดส่งผลให้บางทีเขาอาจจะถึงกับนอนไม่ได้นอนไม่หลับหรือนอนไม่พอเป็นคนที่ค่อนข้างมีความวิตกกังวลอะไรแบบนี้นะ นั่นแหละถามว่า ทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนี้ มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับปล่อยมือกันไปแล้ว ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นใครปล่อยใครหรือมีประเด็นอะไร หน้าไพ่ยังไม่ได้บอกสำหรับวันนี้ แต่เห็นแค่ว่ามันห่างกันไป แล้วก็ คุณก็ตั้งดาบรอแล้วเท่านั้นเอง แต่เขานะอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งพอเขาคิดจะกลับมาจริง ๆ ทีไร ความเครียดก็จะเบรกตัวเขาทุกทีนะ คือเขามองคุณเขาเครียดอะแต่ไม่มองก็คือเครียดกว่า มองแล้วกลับไปเครียดต่ออะไรประมาณแบบเนี้ย เพราะมันห่างกันไปแล้ว โอ้โห9ดาบ10ดาบไม่ต้องพูดเลยเพื่อนนิ่งสนิทเหมือนตายทั้งเป็นนะ นี่คือพลังงานฟ้าของเขา เขารู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย คุณมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วหรือยัง คุณไม่สนใจเขาจริง ๆ แล้วหรอ เวลานี้คุณอยู่ได้ คุณยิ้ม คุณหัวเราะ คุณเนี่ยหันไปเบิกบานให้กับทุกๆคน มีสัตว์เลี้ยงน่ารักอะไรแบบนี้ คือคุณมีความสุขกับสิ่งรอบตัว จนคุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณนิ่งในฝั่งของเขาไหม ความหมายคือคุณนิ่ง เพราะคุณไม่ได้ไปอะไรกับเขาไงมันเลยนิ่งในความรู้สึกของเขา และเขาไม่เคยเห็นคุณดูนิ่งแบบนี้หรือเปล่า พอเขามาดูคุณเอาคุณอยู่ได้ยังไง คุณมีคนเข้าหาคุณเยอะแยะเลยเนี่ย ชีวิตของคุณ ดูแล้วมันมีความ smooth มีความเบิกบาน ดูแล้วมันประสบความสำเร็จ คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้จริงๆหรอ ในวันที่ไม่มีเขาในวันนี้อีกแล้ว คุณสามารถนิ่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อยากมาเริ่มต้นใหม่นะ แต่ก็เครียดคิดมาก แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ เขารู้สึกว่า หรือในความสัมพันธ์เนี้ยเขาสูญสิ้นไปจริง ๆ แล้ว เพราะจริง ๆ แล้วนั้น มันเหมือนกับคนคนนี้เขาไม่ได้อยากสูญสิ้นความสัมพันธ์กับคุณไปอะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะในความสัมพันธ์พวกคุณน่ะ สำหรับวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะพวกคุณถึงห่างกันแม่หมอยังไม่เห็นตรงนั้นนะ แต่เห็นเพียงแค่ว่าเออคุณห่างกันนะ ยังไม่ได้มีปัญหายังไม่ได้มีประเด็นอะไรในอดีตให้แม่หมอเห็นนะ แต่ว่าวันนี้ปัจจุบันนี้ ตอนนี้ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเขาก็เจ็บปวดมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณห่างเขาออกไปทุกทีอะหรือเขาจะไม่ได้ มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราชินีเหรียญเกิดขึ้นพลังงานของเพื่อนมีแต่ราชาราชินี คนที่เคยจริงใจกับเขาในอดีต คนที่เคยเป็น safe zone ของเขา คนที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขา คนที่มีความละเอียดรอบคอบ ให้กับเขาในทุกๆอย่าง เก็บรายละเอียดทุกๆจุด คุณอาจจะเคย support เขา คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาเขาก็ได้ในด้านการทำงานของเขาในอดีต เป็นคนที่เหมือนเป็นกระจกส่องเขาอะว่าอะไรที่เขาขาดอะไรที่เขาหละหลวม คุณคอยเติมให้กับเขาตลอดเวลา อะไรที่เขาทำผิดคุณเตือนเขา แล้วก็คุณเตือนเขาได้หวังความหวังดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ทำไมความสัมพันธ์ถึงได้ห่างออกไป ไม่รู้จริง ๆ วันนี้หน้าไพ่ไม่บอก แต่บอกว่าโอ้โฮคนคนนี้อยากกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณมากๆ แล้วเขาคิดถึงคนคนนั้นแบบสุดหัวใจเลยนะวันเนี้ยเพราะไพ่แห่งความคิดถึงมันขึ้นมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นน่ะ คิดแล้วยังไง9ดาบ10ดาบ เจ็บไม่ไหวอะเขาเจ็บกับความห่างนี้ แล้วก็เจ็บกับเรื่องราวในอดีต พวกคุณเคยมีอะไรกันไหมอะเออแต่เขาเจ็บมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือ เขาอยากจะกลับมา อยากจะกลับมาเหมือนกับ ถ้าในอดีตเขาเคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณมันเป็นไพ่แห่งความรับผิดชอบนะอัศวินเหรียญเนี่ยอยากจะกลับมารับผิดชอบคุณ ถ้าในอดีตเขาไม่เคยลงหลักปักฐานกับคุณวันนี้เหมือนกับว่าอยากจะกลับมาขอคืนดีนะอยากจะกลับมาเหมือนกับ ถ้าอดีตเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเขาอยากมาให้ความชัดเจนกับคุณคุณจะรับเขาได้อีกไหมถ้าในอดีตเขาเป็นคนที่ดูไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้ครั้งนี้เขาก็อยากมารับผิดชอบในความสัมพันธ์นี้กับคุณอะไรแบบนั้น ถ้าในอดีตเขาไม่มีอะไรที่เป็นปึกแผ่นเป็นรากฐานอะไรให้คุณได้เลยก็เหมือนกับว่าวันนี้เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่ออยากจะมาสร้างรากฐานต่างๆในชีวิตไปพร้อมกันกับคุณคุณจะยอมไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดมากค่ะคิดมากแล้วก็เครียดแล้วก็เจ็บอยู่ในฝ้าของตัวเองไม่ไหวติงแบบนี้เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่เทพคติวันนี้จะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ เทพคติพระศิวะเกิดขึ้นสิ่งที่เขามองคือเขาถ้าในอดีตเขาเป็นคนที่มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลในความสัมพันธ์เพราะว่ามันมีในลักษณะของคนที่ไม่เคยชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า เขาไม่เคย มีความมั่นคงอะไรให้กับคุณเลยเขาอยากจะจบสิ้นปัญหาเหล่านั้นพระศิวะขึ้นในฝั่งของเขาอยากจบสิ้นปัญหาเหล่านั้นอยากจบสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่เขามีอยู่ในอดีตเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณเพราะพลังงานของคุณมันเป็น The World ไงมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอีกความหมายนึงก็คือเหมือนกับว่ากว่าเขาจะรู้ใจตัวเองนั้นน่ะ คือใจเขาก็อยู่กับคุณไปแล้วแต่ว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้วไหมอะไรแบบเนี้ยนะ ยังไงต่อคะ Justice เกิดขึ้นในฝั่งของเขานะมันเลยเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ถ้าคนคนนี้จะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งแสดงว่า Justice ลงมันเป็นเรื่องของ การชดใช้การพิพากษา อะไรแบบนี้นะถ้าเกิดสมมุติว่าในอดีตเขาไม่เคยมีความจริงจังไม่เคยมีความจริงใจอะไรให้กับคุณ เหมือนกับวันนี้มันเกิดการพิพากษาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นน่ะพลังงานที่คุณไม่ได้สนใจเขาอีกแล้วมันจะเป็นในลักษณะของคนที่หันกลับมาแล้วเพื่อจะกลับมาพิสูจน์ตัวตนของเขาอีกครั้งเพราะเขาจะเคลียร์พลังงานสิ่งที่มันไม่ดีก่อนในอดีตที่เขามีไพ่พ่อพระศิวะเกิดขึ้นเนาะเขาจะพยายามพิสูจน์ตัวตนของเขาเพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง The Magician เกิดขึ้นสิ่งที่เขาทำนั้นมันอาจจะเรียกได้ว่า คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าเขาทำแบบนั้นได้มันอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตนไปเลยก็ได้นะคือเปลี่ยนลักษณะ เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนแนวคิด ยกแผงอะความหมายคืออย่างนั้นคือจะไม่เหลือลักษณะแบบเดิมอีกต่อไปในนั้นซึ่งมันเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายคุณอาจจะไม่คิดว่าโหคนแบบนี้มันจะไปเปลี่ยนได้ยังไงตายไปเกิดใหม่มันยังง่ายกว่าอีกมั้งอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่คนคนนี้ถ้าอันนี้เกิดขึ้นวันนี้ เท่าที่เห็นมันเปลี่ยนได้ว่ะเพื่อน เขาจะเปลี่ยนแบบพลิกแผ่นดินเลยนะอยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกไหมจากพลังงานเดิมเนี่ยสิ่งที่เห็นคือถ้าเกิดเขาเปลี่ยนตัวตนได้พระแม่ลักษมีมานั่นหมายถึงว่า ถ้าดูแนวโน้มถ้าเขาเปลี่ยนได้แล้วเขากลับมาในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันมีโอกาสนะที่จะได้กลับมาสานต่อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันไม่ใช่สานต่อกันแค่ในเรื่องของความรักความผูกพันอย่างเดียว แต่สิ่งที่เห็นน่ะมันจะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองด้วยทั้งของคุณแล้วก็ของเขาอะนะ เขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาอาจจะพวกคุณน่ะเป็นในลักษณะของคู่ที่สนับสนุนการเงินการทองก็ได้นะ ความหมายคือไม่ได้หมายถึงว่า ฉันจะต้องให้เงินเธอ เธอจะต้องให้เงินฉัน มันอาจจะไม่ใช่ลักษณะนั้น แต่มันหมายถึงว่าชะตาชีวิตของคนทั้งสองอะพอได้มา commit กันน่ะ มันเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเหมือนเราไปโฉลกกับคนคนนี้ พอเรามีคนคนนี้อยู่ในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เหมือนกับ คือเขาบอกว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขา มันเหมือนกับว่าเส้นทางทุกๆอย่างมันเปิดหมดในชีวิตของเขานั่นเองอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ในชีวิตของเขานะ ในชีวิตของคุณก็เหมือนกันอะไรเงี้ย และในด้านของความรักความรู้สึกเท่าที่เห็นก็คือแม้ว่าจริงๆเนี่ยคุณจะห่างกันไปในใจนั้นจริงๆก็ยังนึกถึงกันอยู่นะ แต่มันถูกตัดด้วยคำว่าทิฏฐิ ถูกตัดด้วยคำว่าอีโก้อะไรแบบเนี้ยที่ถือดาบทั้งคุณและเขานั่นเอง ทั้งๆที่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆข้างในก็ยังรักกันอยู่นั่นเองนะคะ แต่ดูแล้วอะคนคนนี้เปลี่ยนได้นะเพื่อน มันอาจจะดูแบบว่าเออโอ้โฮคนแบบนี้เหรอมันจะเปลี่ยนได้ในอดีตทำไว้เยอะเลยนะแม่หมออะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยแต่ถ้าเกิดถ้าเห็นแบบเนี้ยพ่อพระศิวะเกิดขึ้นในตัวเขาแปลว่ามันจะมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงในฟากของเขาค่ะชุดใหญ่ไฟกระพริบนะเขาจะเปลี่ยนแปลงได้และเท่าที่เห็นคือถ้าเขาเปลี่ยนแปลงได้แล้วกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย <coughs> สิ่งดีๆมันจะถูกเริ่มต้นอีกครั้งนะ อันนี้คือต้องดูแหละว่าเป็นดวงของใครเนาะ สิ่งดีๆมันจะถูกเริ่มต้นอีกครั้ง ความบาดหมางรอยบาดแผลที่เคยบาดเจ็บมันก็เหมือนกับว่า มันจะถูกลดลงจากสิ่งปัจจุบันที่เขาพยายามไปลบเลือนกับความผิดที่เขาทำในอดีตนะคะ ในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับพระพายเกิดขึ้น อารมณ์ของเขามันอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นๆลงๆไหมอารมณ์ไม่เสถียร บทนึกจะโมโหก็เหมือนกับฟึบขึ้นมาเลย เหมือนกับเป็นลมร้อนในเดือนเมษาเหมือนเป็นอารมณ์อย่างนั้นน่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนแก๊สระเบิดฟึบอารมณ์ร้อนขึ้นมาแบบนั้น เขาเป็นแบบนั้นไหมในอดีต เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์แปรปรวน แล้วก็เป็นคนที่เอาความคิดของตัวเองเป็นตัวตั้งอะนะ ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้เห็นเลยว่าใครจะทำอะไรกับเขา ใครจะดีอะไรกับเขาแค่ไหน ประมาณนี้นะ ไพ่ร่วงแม่หมออ่านเลยนะ The Empress เกิดขึ้น สายตาที่เขามองคุณในเวลาเนี้ย คุณเป็นเหมือน The Empress พระแม่ตรีศักตินั่นเอง ความหมายก็คือว่าเขามองคุณเป็นที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งในใจของเขาเลยคำว่ามารดาแห่งจักรวาลนี่คือจักรวาลของเขานะ ความหมายที่นี้แปลว่าในชีวิตของเขาที่เขาเคยผ่านคนมาเยอะแยะมากมาย ได้รู้จักกับคนมากี่ร้อยกี่พันคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาอะมันไม่มีใครเลยที่จะทำเพื่อเขาได้เหมือนกับคุณนะ คือคนอื่นอาจจะเข้ามาเพราะมันมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยแต่ของคุณเนี่ยคุณไม่ได้คิดถึงในเรื่องของผลประโยชน์เลย คุณเข้ามาในความสัมพันธ์กับเขาอะคือคุณอะมาด้วยใจแล้วคุณก็รักเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างของคุณมันเต็มไปด้วยความหวังดี คุณไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าความซื่อสัตย์ แล้วก็คุณก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าเขาจะต้องมานั่งให้อะไรคุณ เพราะจริงๆพลังงานของคุณมันเพียบพร้อมอยู่แล้ว คุณเพียบพร้อมแบบคุณสามารถ support ช่วยเหลือคนอื่นได้อีกด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ แต่คนคนนั้นในอดีตเขาอาจจะมองข้ามในตรงจุดนั้นแล้วไม่ได้ให้อะไรกับคุณมาตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แหละนี่คือสายตาที่เขามองคุณ มันเลยเหมือนกับว่า มันอาจจะเหมือนกับเขาต้องถึงเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะพ่อพระศิวะเกิดขึ้น มันจะเกิดการเนี่ยแหละค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองชุดใหญ่เพื่อกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง แล้วมันก็ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมด้วยหน้าไพ่เห็นว่าคุณก็กลับไปให้โอกาสเขาอยู่นะ มันก็แปลว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอะเนาะ พลักเกิดขึ้นในฝั่งของคุณเนี่ยคือตัวตนที่เขาบอกว่าทำไมเขาเห็นคุณแล้วเหมือนกับพลักหน้าทองอะเพื่อนเห็นแล้วทำไมดูมีเสน่ห์จังเลยคนเนี้ยมีแต่คนเข้าหาชีวิตคุณเยอะแยะเวลาทุกครั้งที่มองตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะเมื่อก่อนคุณก็เคยอยู่ในความสัมพันธ์ทำไมดูแล้วมันไม่ได้แบบ มีเสน่ห์เหมือนกับตอนเวลานี้ที่ห่างกันเพราะตอนนั้นมันใกล้กันเกินไป อะไรก็ตามที่มันใกล้กันเกินไปบางทีมันมองไม่เห็นคุณค่านะแต่พอห่างออกมามันจะทำให้เขาเห็นเลยว่าเอ๊ะเวลาที่คุณไม่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์น่ะทำไมคนเข้าหาคุณเยอะแยะแบบนี้ แล้วทำไมตอนนั้นเขาถึงรู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกดีอะไรเลยแต่ทำไมวันนี้ตอนนี้เวลานี้เหมือนกับรู้สึกว่ากลับมาตกหลุมรักใหม่ยังไงบอกไม่ถูกในวันนี้กลับมาเห็นค่าในวันที่มันก็ห่างออกไปในความสัมพันธ์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้ ถ้ามัน กลัวการสูญเสียคุณจริงๆมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาอะค่ะขนาดใหญ่เลยนะ นั่นแหละการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองไหมที่เรียกได้ว่ามันจะเหนือความคาดหมายที่คุณจะไม่มีทางได้รู้เลยว่าเออมันทำอย่างนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย Love Bomb เกิดขึ้นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คือมีโอกาสค่ะที่คนคนนี้จะทำ Love Bomb กับคุณเนี่ย อาจจะมีการตระเตรียมการวางแผนอะไรที่คุณคิดไม่ถึงคิดไม่ทัน แล้วก็เป็นในลักษณะแบบปัจจุบันทันด่วนเพราะคุณคิดไม่ทันไง แล้วมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เขาต้องตระหนักรู้และเขาต้องเตรียมการมาเป็นค่อนข้างอย่างดีเพราะว่าการที่เขาจะกลับมา จัดฉากหรือจะกลับมาง้อหรือจะกลับมาใดๆก็ตามครั้งนี้นะเขาจะบ้งไม่ได้นะเพื่อนเพราะพลังงานคุณน่ะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองหมดแล้วและคุณพร้อมตัดคุณไม่มีความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องมานั่งดูเขาเลยด้วยซ้ำเพราะคุณมีคนเข้าหาชีวิตคุณเยอะแยะเลยในเวลาเนี้ยแค่นี้คุณก็ไม่มีเวลาแล้วคุณจะเอาเวลาไปอะไรกับใครอีกแบบนี้เพราะฉะนั้น คุณไม่เคยต้องไปเสียเวลาจัดการอะไรกับเรื่องของเขาหรือดูเขาเลยด้วยซ้ำนะ แต่นั่นแหละถึงเป็นเหมือนกับว่า ครั้งนี้ถ้าเกิดเขาจะมีการทำอะไรขึ้นมาสักอย่าง เขาจะพลาดไม่ได้นะเพื่อน เพราะว่าถ้าพลาดมันหมายถึงว่า ยิ่งกว่าสูญเสียไปทั้งหมดอีกจากชีวิตนี้นะคะ เทพพระอาทิตย์เกิดขึ้นก็คือ The Sun ทั้ง The Sun ทั้ง The World ที่เกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะ ต้องบอกว่า สิ่งที่เขามองเห็นน่ะคือเหมือนกับ คุณเคยให้ความอบอุ่นกับเขา คุณเคยสร้าง ทั้งรอยยิ้ม ทั้งความอบอุ่น ทั้งความสนุกสนานให้กับเขา คือเรียกได้ว่าความมีชีวิตชีวาแล้วกัน การที่เขาเคยมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ในอดีตนั้นมันเหมือนกับคุณไปดึงตัวตนของเขาออกมา ถ้าเขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นความสัมพันธ์แบบเก๊ก เป็นความสัมพันธ์แบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าการที่เขาอยู่กับคุณในความสัมพันธ์น่ะ เขาไม่เคยเก๊ก เขาไม่เคยอะไรเลย เพราะว่ามันจะออกมาเป็นตัวตนของเขาจริงๆ เขาเรียกได้ว่าคุณดึงความเป็นเด็กของเขาออกมาได้แล้วกันนะ มันเป็นตัวตนของเขาจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็น safe zone ในพื้นที่ของเขานะ ที่เขารู้สึก พีสมะเกิดขึ้น มันเป็นในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวพอเขาวนกลับมานะคะ คุณน่ะจะเป็นคนที่ลำบากใจนะ แต่เท่าที่ดูอ่ะ ถามว่าคุณลำบากใจแล้วยังไงต่อ ไพ่พระแม่ลักษมีเกิดขึ้น มองว่าเดี๋ยวคุณเนี่ย ก็ให้โอกาสเขาคุยกับเขาอยู่ดี แต่ภายใต้เงื่อนไขว่า คนคนนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่จริงๆ เหมือนไถหน้าดินอย่างนั้นเลยอ่ะ เขาต้องเปลี่ยนแปลงแบบนั้น จริงๆแล้วคนคนนี้ถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เนี่ยด้วยตัวตนของคุณน่ะ ที่คุณเป็นราชินีเหรียญน่ะ คุณเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยน เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้มีการปรับปรุงตัวจริงๆ การที่คุณถือเหรียญและโน้มลงมาแบบนี้ แม่หมอมองว่าคุณก็ มีโอกาสนะที่จะให้อภัยเขาให้โอกาสเขาอีกสักครั้งอะค่ะในการปรับปรุงตัวนะ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละเคสด้วยนะว่า ความรุนแรงที่พวกคุณมีกันในอดีตอะมันจะมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะ อภัยให้ได้ไหมแต่แนวโน้มเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ที่เห็นน่ะเดี๋ยวคุณก็ให้อภัยเขานะถ้าเกิดเขาเปลี่ยนได้แบบไถหน้าดินอย่างนี้จริงๆนะ การให้อภัยในตัวคุณจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ความรักมันจะเริ่มพัฒนากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยความเมตตาในตัวคุณคุณก็จะอภัยให้เขาแล้วมันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ไปใหม่ในลักษณะแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ปิดจบออราเคิลกันนะ สิ่งที่เขาเห็นตัวคุณในวันนี้เห็นไหมไพ่เทพคติบอกว่าเป็นพลักษ์ส่วนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าสิ่งที่เขาเห็นคุณในตอนนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะมากๆแต่เขานั้นอยากจะกลับเข้ามาหาในตัวคุณแต่กลับมาไม่ได้ กลับมาไม่ได้จริงๆ เขาจะกลับมาอย่างแบบ ทะเลอะทะล่าเข้ามาไม่ได้นะ มันจะเกิดการวางแผนในความของเขาเรียกว่าอะไร จะเกิดการวางแผนนะคะ ในความคิดของเขาก่อน เพราะเขาจะพลาดไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือ เวลาที่เขาเห็นคนห้อมล้อมตัวคุณในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย 9 ดาบ 10 ดาบที่เกิดขึ้นคือเขาไปเจ็บปวดในพื้นที่ของตัวเอง นอนนิ่งสนิทเลยนะเพื่อน เจ็บปวดมากๆ แต่ทำอะไรไม่ได้ นี่ไง เกิดการวางแผนเกิดขึ้นเห็นไหม การเดินหมากก็คือการวางแผน การเดินเกมในความสัมพันธ์ มันจะเกิดการวางแผนในฟากความคิดของเขา ว่าเขาจะกลับมายังไงที่กลับมาแล้วคุณจะปฏิเสธ เขาไม่ได้เลย หรือคุณยินดีที่จะให้อภัยเขาอีกครั้งแบบนั้น เพราะการกลับมาของเขานั้นเขาพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวตนของเขาด้วย ไพ่ร่วงหมดเลย อ่ะ อ่านเลยนะ สิ่ง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเขากลับมาในความสัมพันธ์กับคุณครั้งเนี้ย คุณเห็นคำว่า finish ไหม นั่นหมายถึงว่า ถ้าเขากลับมาเขาคาดหวังว่า ทุกอย่างจะต้องจบ และจะต้องจบสวย นั่นหมายถึงว่าคุณกับเขาต้องได้ไปด้วยกันแบบนี้ ต้องไม่มีการทิ้งกันและกัน ต้องไม่มีการเลิกลากัน พูดง่ายๆคือมาแล้วต้องจบสวย มาแล้วต้องได้อยู่คู่กันไปแบบนี้ เห็นเขาขี่นกไหม ความหมายคือต้องไปด้วยกันนั่นเองนะคะ เพราะว่า เขาจะแพ้ไม่ได้สำหรับตอนนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาคือเขาไม่ชอบเลยนะ ที่เวลาเขามองคุณแล้วมันมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เพราะเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนตรงนั้นมันควรต้องเป็นเขานะ ไม่ใช่คนอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เขารู้สึก เพราะฉะนั้น วางแผนในฟากของเขา เพื่อที่จะเดินหมากเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ให้มันเป็นในภาพลักษณ์เหมือนเดิม ถ้าเกิดคุณเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน ก็เหมือนกับว่าให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอะไรเงี้ย คุณอาจจะเคยไปอยู่แถวๆบริเวณสวนเก็บต้นไม้ สอยมะม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน เพราะฉะนั้นน่ะโมเมนต์แบบนั้นน่ะเขายังคิดถึงในวันนั้นอยู่ ถ้าคุณเคยมีลักษณะแบบนี้อยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นในลักษณะของคนที่มีกิจกรรมทำร่วมกันอะไรเงี้ย คุณอาจจะเคยไปตามสวนตามป่าตามภูเขาด้วยกันก็ได้ แล้วเขาก็เลยคิดถึงช่วงเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันแบบนี้นะ ช่วงเวลาดีๆที่พวกคุณเคยมีต่อกันน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะใดๆก็ตาม คนคนนี้เดี๋ยวมันก็วนกลับมาค่ะ คือเขาเริ่มจะไม่ไหวแล้วล่ะนะ มันเป็นดวงใครก็ไม่รู้วันนี้ แต่ อันนี้เป็นแรนดอมของวันนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปค่ะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะเพื่อนๆนะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ